สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่เคารพรัก สู่ผู้สุคนครับ วันนี้ก็
จะมาใส่บ่
มาพบกับลุงตู่ครับเด็กสกลคนบ้านขมิ้นนะครับเด้อ Official ครับ
เอ้ยไม่ได้เลย
วันพฤหัสบดีที่ 17 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2563 ครับพี่น้องเด้อ หลังจากที่เมื่อคืนมาพักแรมอยู่บ้าน สำนักงานครับพี่น้อง ตอนเช้ามากอะ 9 โมงกว่าแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเตรียมของขึ้นรถ เพื่อสิเดินทางต่อ อันที่สาเหตุที่เพิ่นให้เข้ามาบ้านมื้อนี้ก็เพราะว่า อีกส่วนหนึ่งก็สิไปงาน มินิ แล้วก็รถอีกส่วนหนึ่งก็สิเอามาติดสติกเกอร์ครับพี่น้อง อันนี้รถลุงตู่ครับ อันที่ว่าไปติดสติกเกอร์ว่านี่ ก็ติดจังหวะนั้นได้แล้วหมดแล้วครับ เหลือเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง ปีนี้ติดโสม โอทีชีวิตโอเลยครับพี่ครับ ปีกายนี่โสม ตังกุยจับ โอ้ ถือว่า ฤดูกาลนี้สติกเกอร์อัน งามอยู่ครับนะครับฤดูกาลนี้เพราะว่ามันมี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็มีรูปหมอลำนะเวลาแกรถแกของไปกะรถผ่านบ้านกะ เพิ่นก็สิเห็นโอ้ รถหมอลำมาแล้วรถหมอลำมาแล้ว <laughs>
นั่นเด้ป้ายทะเบียนรถเจ้า
อันนี้เสือ อันนี้ก็แล้วกันแต่ว่ายังไปเก็บรายละเอียดด้วยกันครับนี่ อันนี้จักรถหยังนี่คะแนนผ้าบ้านเขาก็บ่ฮู้ว่าเป็นรถหยังนะครับ บ่มีสติกเกอร์สาวน้อยเลยนะครับพี่น้อง
ลูกมันออกเลยนี่ข้างหน้า
สองคันก็สิติดคือกันจังซี่ครับพี่น้อง ก็เป็นคือของลุงตู่คือสิดีนะครับว่าเป็น คิวมินซี่ซะเครื่องนึงแล้วก็สาวน้อยอีกเครื่องนึงโอ้งามแจ่มเลยครับพี่น้อง
20 บาทเนี่ย ร้านได้
ตอนนี้ก็ทีมงานก็กำลังสิพากันกินข้าวกินน้ำ มานอนเมื่อคืนนี่ก็ปุ๊บ ที่แรกก็ฮ้อนอยู่นะพี่น้อง ดึกๆมาหนาวนะบาดมาปิดพัดลมเลยบัดนี้เขายังน้อมันนี่ย่อยๆ โอ้ มีแต่คนคุ้นเลย
บริโภคผักมานี่
ผู้ใดอ้วนกว่ากันครับสองคนนี่พี่น้อง โอ้ย อันนี้โซเฟอร์รถตุ้มโจนะครับ
โซเฟอร์รถหก
อันนี้คู่ขาเลยคู่ขาเลยครับ
คู่ขาครับบัดดี้บัดดี้
บัดดี้ไปแค่
ญาติตายตัวหามี
สร้างกันจ้ะคนเลี้ยงสร้างภาษาปกติคนเลี้ยงสร้างอะสิขึ้นน้ำนี่แหละแต่ว่าเพิ่นไปมินิคอนเสิร์ตบ่เมื่อคืนนะครับ อันนี้ผัดปลาดุก
นักดนตรีได้เงิน
ตักมาเมื่อคืนนี่บ่ได้กินครับแช่เย็นไว้มาอุ่นกินมื้อเช้านะครับน้ำพริกตลกแล้วก็ ผัดหยังเนี่ย ผัดหมูใส่กลำ โอ้แซ่บแซ่บกินหลายไปเยี่ยมกินหลายเจ้า เหมือนเราบ่เงินนะ เหลือเงินบ่
เงินยังบ่ครับ
เดี๋ยวนี้มีเงินจักบาทถึงติดตัว
มีแต่เงินบาท
ฮะ จักบาทได้จักบาทแล้ว
ไม่มี
บ่เปียงเนาะบ่ได้ไปนอนอยู่
ยืมกับเรา ยืมกับเราอยู่ ยืมกับฉันอยู่100
เกิ้งโอ้ยกินดีไปเฉพาะมันจังจอยเนาะ
หมูก็ต้องเลยหมูกินผักอย่างเดียว
บ่เสียดอก
มันก็
การเกลือง
พักอย่างเดียว
แซ่บเกลือง หาพี่น้องอย่าขอรับกันนะครับจวดจ้า กินข้าว
พักกับพอดีครับได้พักกัน
กินข้าวอิ่มแล้วก็จะไปเดินทางไปนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดแสดงไส้กรอกมาเนื้อ บ้าน
ละเอียด
วัดดงใหญ่
อืม
วัดดงใหญ่สุวรรณภูมิ
อืมมันสุวรรณภูมิบ่สุวรรณภูมิบ่
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ
อืม
เสลภูมินี่มันนั่นอยู่น่ะมัน
เงินสด
นักหน่อย
ออก
ยังบ่
เขาบอกกัน
ไปนี่
ได้อยู่
มันเพื่อนสีชมพู
ออกมันซื้อ
จักกิโลมั้ย
มัน
ร้อยกว่า
น้ำดังเขาเลย
ร้อยเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยไปปลายเนี่ย 130ได้
คือไม่ใช่ว่าแดงใหม่แดงใหม่ที่ดงใหม่นะ แดงแดงดงครับ ยังไม่ได้เบิ่งโปรแกรมอยู่พี่น้อง
เมื่อคืนนี่บ่แม่นขนาดใดบุ
มันมี
เขาว่า
นี่บอกนี่
อืม
มุกก้อนระเบียบ
เรียกว่า มุ้ยน้อยมาหามาขึ้นมูกระเลิง ว่ายนายก็น้อยมาขึ้น
ระเบียบ
ระเบียบ
ตีกัน
มองสถาน
ตีกัน บางครั้งจะไปเรียนตีกัน
ตีกันดี
มองสถานที่แคบบ่
แอบละตีกัน
บางครั้งหลังอันวิธีนี่กี่แคบแห้งเขาว่า
แสดงได้จบบ่ ที่ว่าระเบียบไปนะ
พัก
มามามา
เราครับ โอ้ย ก็ต้องพักมาให้ครับ
พักกัน
สุดยอดสุดยอดขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอบคุณครับ
พักที่สวนเพิ่นตัวนี้ พี่น้องเอามาให้บ่
บ่ มาครับ
นั่นปลูกก็นี่มันเนี่ย
โอ้ผักงามพี่น้อง
น้ำหอมผักชีลาว
โอ้ นี่ลูกผัก มาไหนก็น้อยมาไม่น้อย
อ๋อก็ลืม
อาจจะว่ามูมาหามาขึ้นเห็นไหมสองคนมาจากระเบียบมาสั่นมาเล่นน้ำ
ทางวิธีนี่แคบ
อืม
ดูลำโพงสองข้างนี่ติดกำแพงเลย
อ่า เขาเล่นซอดแจ้งป่ะ
ตามยาสูข้างหลังข้างหลังกันนี่ก็แคบมาท่าน
เล่นซอดแจ้งป่ะ
ตำยาโสบ่
นะ
ตำยาโสบ่
บ่รู้
ยาโสแห่งจังก็
เล่นซอดแจ้งป่ะเนี่ย
จ้ะ
แต่ว่าคนตีกันดีเขาว่า ตอนนอนไปเรียนหูกันแล้วก็หู
ตีกันในเพลงแรก
เป็นงานวัดบ่
วางงั้น นี่
งาน7 วัน 7 คืนมันบ่
งานยิกบ่
มันตัวน้ำเก็บบน
คุณเป็นไง หืม
น้ำเก็บบนมันบอกว่า
โอ้ยเดี๋ยวไปฮอดจังเก็บรายละเอียดเบิ่งใหม่ฟังใหม่ครับ
แล้วก็รู้ว่าหูว่าไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อนคือสีหน้าอันน้ำแก่บนมันคือว่าน้ำแก่บนเนี่ย
จักคุยกันจังไดคุยกับหมู่มาหากับผู้บ่รู้เรื่องรู้เล่า <laughs> ฝากเว้านะพี่เยี่ยม คุยอย่างเนี้ย
คุยบ่ได้อยู่
อืม
ระเบียบวาทศิลป์วันที่15วันนึงเนี่ย
อืม
วันที่17พบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเสลภูมิ
นะ
นี่แล้วพูดมอง
เสลภูมิ
คือว่าสุรนภูมินะ
เสร็จแล้วพุ่มก็ออกไปนี้เนี่ย
อืม
เอาละเอียดไปนี้
ครับ
ยโสเสนี่
อืม
ตั้งเขายโสนี่เสแล้วพุ่ม
บ่ กำลังกินข้าวอยู่นี่เราจอดอยู่ข้างปั๊มน้ำมันอยู่นี่เนี่ย
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
เพิ่นว่าจั่งใดอ้าย
กินข้าวเติมแห้งกันหน่อยจะเดินทางต่อครับ
เออเพิ่นออกมาแล้วติ เพิ่นออกมาแล้วติ ครับครับนี่ที่นี่บ่ใกล้ๆนี่บ่ นี่ที่ใกล้ๆนี่บ่
นี่ไอ้วิธีนี่
แซ่บปะ หนาจะไม่ให้ร่างครับพี่น้องจะเขาอย่างเดียว <laughs> ตื่นสาย
เติมน้ำมัน
เติมใช่ปะ
เติมครับ
กูปอโทรมาปะ
ไอ้นูเราโทรไปหาเย็บกว่า
อ่า
ไอ้ปว่าก็บอกมาครับ
อืม
ทำข้าวเรียอะไรบ่มัน
เหลือเครื่องถัง
เอามาเติมมาเติมด้วย
อืม
เติมไปรถน้ำมัน
รถบัสออกบ่าย 2หัว
โอ้รถบัสออกบ่าย 2ครับ
ผมไม่ยังเอาไปแล้ว
ไม่เลยหมดหวังเลยครับ นอนของรถด้วยมั้ยโอ้ยเป่าเลยต้องสอบ <laughs> เงินกันดียังเนี่ย เงินกันดีเดียเนี่ยเจ้าอยู่ไป
พยาบาลได้มาเมื่อคืนเนี่ย ลูกพี่เจ้าใส่บ่ได้หรอ
เตะไปแล้วเมา
เรืออีเนาะ
บอกสั่งหมูกระทะหาสุดยังนะ
พี่คนเลย
บอมเบิด
พยาบาลสีเหลืองปะ
แม่นครับ
แสดงนะ
500แล้วเงิน500ให้
เอาหมูกระทะเบิดก็บ่ไปซื้อเนื้อคนน่ะ
อืม ลมพัดพีวีแล้วหนาวพี่น้อง โอ้ อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยครับ พ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะครับ
บริโภคผัก
อืม เที่ยวอ่อนสองคนเนี่ยโอ้ยอ้วนครับ
อืม
ไม่ใช่คนอ้วน
อืมช่วงคนนี้เนาะว่ามึงจะฟ้องได้บัดเนี่ย
เจ้าของก็อ้วนอยู่อ้วนบ่หลายอ้วนหน่อย
อืม
คนเลี้ยงสร้าง น้องสาม โอ้ พวกอื่นก็จะมีแต่ว่าคนอ้วนสิครับ
อุดมสมบูรณ์ครับอยู่เนี่ย
ท้องนอนเลี้ยงดี
อืมจำดีพ่อยิ้ม น่ะ คันโควิดเข้าก็โอ้ยได้พักเงาตายเลย
อีก 2-3 มื้อเขาก็ไปเจอความร้อนอยู่กรุงเทพ
ภาวนา ภาวนาอย่าให้เป็นจังซั่นนะพี่น้องเด้อกินฮอดนะครับ กินฮอด
ถ้ากินกับปลาแดกนี่ล่ะ
FC แฟนคลับอยู่ทุกคนครับ
กับแคบหมูกินด้วย
อืมกินข้าวกับแคบหมูนี่โควิดมาเบิ่งให้เบิ่ง บ่ต้องซื้อกับกินน้ำกิน กินน้ำผักกับหญ้า <laughs> หน้าร้าน
นอนวันนี้เขาคือสิบ่เมีย นี่นี่
เขาบ่เมียเขาบ่เมียหยังผมบ่เมียเฮ็ด ข้อยก็ขายเบิดล่ะ
อืม สมมติว่าคันโควิดเข้าครับ ฝากติดตามพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะครับ บ่ได้ทายสาวน้อยกับทายหยังกับเบิ่งให้นะครับเด้อ
มีตู้สิรับพรสวรรค์บ่
<laughs> ซื้อเลขก็บ่ถูกพี่น้องโอ้
<laughs>
นะ ไปใช่ล่ะ อ้วนไง อ้วนไงอ่ะ
วันนี้อิ่มแล้ว
แซ่บ ซื้อมาจากร้านไหนเนี่ย
ไหน ผัด เมียผัด
หืม
ยายบุญผัด
ทำข้าวก็เป็นเลย
แซ่บเบิด
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
มันดุนสุมาผัดอยู่ในห้องเขาบ้าน พักกัน แซ่บมาก
แต่บ่
แต่จะบักกาดขาวอีก
ขนาดบ่ใส่ชูรสเด้ ชูรสบ่มี
ตัว
เอ้า แม่เอาไปลงมาให้เนาะ
มันก็อ่อนคอใส่ไปใส่ของส่วน เอา ครบ 10 นาทีแล้วพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณหลายนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณหลายที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เบิ่งแล้วม่วนแล้วครับ ให้อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนครับ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ดูแลรักษาสุขภาพนะครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ ที่บ้านดงใหม่ อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด พี่น้องเด้อ ฮอดหน้างานแล้ว เสร็จงานแล้วเบิ่ง หลังจากกินข้าวอิ่ม อิ่มหม่องนี้แล้วครับ สิเก็บของขึ้นรถเดินทางต่อครับ ตอนนี้ครูปอมาถ่ายที่ปั๊มน้ำมันแล้ว
ได้กินได้
สำบายดีสุขสุขคน สวัสดีครับ